สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ช่องสังวาลพารวยครับผม วันนี้จะมาสรุป สูตรไหนน่าตาม สูตรไหนเป็นตาพักครับผมพี่น้องครับ ก่อนที่ไปเบิ่งสูตรครับผม คำเตือน ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งที่ผิดกฎหมาย สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดครับ แต่งวดนี้เข้าครับผม มาดูเลขเด่นเลขเดินดีก่อนครับ งวดที่แล้วหลุดครับผม สูตรนี้กลับมาแล้วครับ กอดคอกันมาเลยครับผมนี่ 8 9 ล่างครับผม ถูกครับผม สูตรนี้อีกสูตรครับ ง่ายๆ เลยครับนี่ เอาหลักร้อย บวกหลักหน่วยบนครับ นี่ ได้ 8 กับ 9 ครับ กอดคอกันมาครับผม เข้าครับ เลขประกบครับผม เลขประกบเข้า 9 ครับ 9 ล่าง 8 9 ล่างครับผม สูตรนี้ดับ 10 บนเอาอยู่ครับ ดับ 10 ล่างก็เอาอยู่ครับผม บนออก 503 ครับผม ล่างหลัก 10 8 ครับผม เอาอยู่ครับ ดูสูตรต่อครับผม สูตรนี้ลงตั้งแต่ที่แรกครับ สูตรนี้ครับผม สูตรที่ 1 งวดที่แล้วเข้าหลักหน่วยครับ งวดนี้ก็เข้าหน่วยอีกครับ ปกติแล้วเป็นหลัก 10 ครับ งวดนี้ก็เข้า 10 10 กับหน่วยครับผม 9 กับ 8 ครับ กอดคอกันมาครับผม เลขออก 89 ครับผมพี่น้องครับ สูตรที่ 2 ครับ ผมเอาสูตรที่ 2 จับครับ นี่ 8 หลัก 10 ครับผม เข้าครับ นี่ผมจับให้ครับ 86 88 89 ครับผม นี่เข้าตัวนี้ครับ ตรงๆ เลยครับ ไม่ต้องกลับเลยครับนี่ เด่นครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะลงสูตรนี้ครับ สูตรหลัก 10 สองสูตรครับ ชนกัน ชนกันแล้วมาครับผม กอดคอกันมาด้วยครับ สูตรนี้เข้าหลักหน่วยสองงวดแล้วครับ งวดนี้ไม่รู้จะเข้าหลักหน่วยไหม เนาะ ตามต่อครับ สูตรนี้ทีเด็ดครับผม นี่ งวดที่แล้วก็จับสองสูตรนี่ครับ แต่ผมไม่ได้จับ มีงวดก่อนครับผม ไม่ใช่งวดที่แล้ว งวด 16 มิถุนายนครับ 2567 ผมไม่ได้จับแบบนี้ครับ แต่งวดนี้ผมจับครับ งวดแรกครับ เข้าเลยครับ พองวด 16 มิถุนา จับกันเองครับ เข้า สูตรนี้เข้าหลักหน่วยครับ ภาวนาให้งวดหน้าเข้าหลักหน่วยอีกครับ เข้าหลักสิบแม่นๆ นี่ครับ กำลังเดินดีครับ สูตรนี้ มาจับใส่กันนะครับ ผ่านไปครับ FC ศรีสะเกษครับผม ส่งแนวทางมาให้ครับ ตัดเล่นครับผม 894 เข้า 89 ครับ แต่ลงล่างครับผม เลขออก 89 ครับ ก็ถือว่าผิดนะครับ ให้บน ให้บนลงล่างครับผม งวดหน้าก็เผื่อบนล่างด้วยครับ สูตรนี้ บนตรงๆ ครับ น่าเสียดายครับผม 03 ผมเอาเลขดับมาตัดครับ เสียดายมาก ดับตัวเองครับผม เลยเหลือนี่ครับ หลักสิบ หลักหน่วยครับ 38 39 ครับ ตัดทิ้งครับผม ตัดอันนี้ทิ้งไป เสียดายมากครับ เดี๋ยวสูตรนี้ตามใหม่ครับ เดี๋ยวเน้นๆ กว่านี้ครับ ปกติแล้วประมาณ 20 กว่าตัวครับ ตัดเหลือแค่นี้ครับ ตัดตัวถูกออกครับผม นี่ก็เสียดายอีกแล้วครับผม 89 98 ตัดทิ้งซะ นี่ครับ ให้ 03 ล่างตรงๆ ครับ ขึ้นบน แอดก็ซื้อแต่ล่างครับ โอ้โห พี่น้อง งวดหน้าต้องกันบนไว้ครับ ไม่งั้นเสียโอกาสครับผม เนาะ ตัดออกมาแล้วครับ 97 98 ตัดทิ้งครับ ล่าง เสียดายมาก เอาสูตรดับ มาตัดครับ ได้ 9 มันมีสามหางครับผม 94 97 98 ตัด 98 ทิ้งครับ แต่ใบแรกเข้าครับผม ใบแรก ลายตาหน่อยครับ นี่ใบนี้ครับ นี่ ถ้าจับแบบนี้แล้วตามแบบนี้แล้วครับ ไม่ต้องไปตัดอะไรมากมายครับนี่ เข้าตรงๆครับ เสียดายครับผม ตัดตัวเองด้วยครับ <laughs> แอดก็ไม่ได้ ไม่ถูกครับผม ตัดทิ้ง โค้งสุดท้ายครับ มาตัดทิ้งครับ ล่าง อ่ะ วันนี้เอาใหม่ครับ เอาหลักเด่นๆไปก่อนครับ เลขติดเลขเดินดีครับ ตามต่อครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เพิ่งเลิกงานครับผม ฝากด้วยนะครับ FC ครับผม ฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดครับ แอดมินจะได้มีกำลังใจครับผมพี่น้องครับ พอได้สู้ต่อครับผม ฝากด้วยครับ อ่ะ มาครับผม เลิกงานมาน้ำยังไม่อาบเลยครับผม ลุยต่อเลยครับ นะ สังวาล พารวย ถูกหวยไปด้วยกันครับผม ปากกาก็หมดครับ เลขเด่น เลขวิ่ง เลขติดครับผม ตัวหนังสือก็ไม่ค่อยสวยครับผม เลขเด่น เลขติดบนล่างครับ หลังจากวันที่ 16 มิถุนายนครับผม สูตรนี้หลุด นานมากแล้วครับ ไม่ได้หลุด ไม่หลุดนานแล้วครับ จำไม่ได้แล้วครับ กี่งวด กลับมาเดินดีต่อครับ สูตรก็ง่ายๆครับผม ทำเองก็ได้ครับผม เอาหลักหน่วยบนครับ บวก 5 คงที่ครับผม เท่ากับ 8 ลดลงแต้มหนึ่งครับ 7 ลดลงทีละแต้มครับ 6 ครับผม เด่นบนล่างครับ ไม่ปักหลักครับผม อีกสูตรหนึ่งครับ กำลังเดินดีครับ ทุกทีเข้าหลักร้อยครับผม 503 บวกกันครับผม ลดลงแต้มหนึ่งครับ ชนกันสองสูตรแล้วพี่น้องครับ เลขประกบ เลขประกบบนล่างครับ ไม่ปักหลักครับผม งวดที่แล้วก็ได้ 9 ครับ งวดนี้ได้อะไรครับ เลขประกบ เลขประกบบนล่างครับ 2 กับ 7 ครับผม รู้สึกว่า 7 ชนกันสามสูตรแล้วครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สามตัวแล้วครับ น่าจะเด่น 7 หรือเปล่าครับงวดนี้ มาครับ เลขประกบแล้วเอาเลขดับไปเลยครับ ดับบนดับล่างครับผม ดับหลักสิบ ยังเอาอยู่ครับ ดับ 10 บน ดับ 10 บน ไปไหนแล้วเอ่ย สูตรผม <laughs> 1 ครับผม ดับนะครับ เห็นชัดๆ ไปเลย ดับ 10 ล่างครับ วันนี้วันที่ 3 วันที่ 2 ครับผม 2 กรกฎาคมครับ ลอตเตอรี่ไม่ถูกครับ เบลอหมดแล้ว <laughs> สูตรตัวเองมาตัดครับ ตัดดับ ดับตัวเองครับผม ดับครับ ดับ ตัดดับตัวเองครับ ลงวันที่ครับ 16 กค.
67 ครับผม เสียเวลานานแล้วครับ แคปหน้าจอครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าลงหลักสิบสองสูตรครับ จับคู่หลักสิบหลักหน่วยใส่กันเลยครับ โอ้ นานแล้วครับ รบกวนเวลา FC มานานแล้วครับ แคปหน้าจอครับผม อันนี้ดับนะครับ แดงๆ นี่ ให้เห็นชัดๆ ก็ดับ ว่างวดนี้จะเอาอยู่ไหม ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ครับผม ฝากด้วยครับ ฝากช่องเล็กๆ ด้วยครับ สวัสดีครับผม